ถามวาเลนไทน์ที่ผ่านมากับของขวัญวาเลนไทน์
ค่ะ ใหญ่มากใหญ่มากก็ดีค่ะ คือเอาจริงๆนะเขาซื้อให้ลูกแหละ
อ้าว
คือถ้าไม่มีลูก
ลูกขับไม่ได้นะ
อะเราก็คงไม่ได้ <laughs> หนูว่าแต่ว่ามันก็เพื่อลูกอะเนาะพอผู้ชายอะพอเขามองเห็นอนาคตอะไรเงี้ยก็เอ้ยจากที่เป็นแบบหนุ่มโสดใช้รถแบบเดี่ยวๆก็เปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นรถครอบครัว
สปอร์ตเออ
SUV นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้มูลค่ามันขนาดไหนคะใบเตย
มูลค่าก็ <laughs> ตามแบรนด์ที่เห็นนะคะ
เออ
อืมล้านเนาะ
อันนี้เป็นรุ่นที่เราอยากได้อยู่แล้วป่ะคะหรือว่า
หนูเฉยๆหนูโอเคแต่นู่นเขาชอบอยู่แล้วพี่แมนอยากได้อยู่แล้ว
เออ เขาปรึกษาเราก่อนไหมเขามีขอว่าถามเราว่าอยากได้หรือว่าอะไรเงี้ยหรือเขาไปซื้อมาเลย
ไม่เลยค่ะวันเดียวอยู่ๆก็ปุ๊บปั๊บรับโชค
คือเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ใช่ค่ะก็ดีใจ
เห็นบอกว่าถ้ารู้งี้มีแฝดสามได้เลย
ใช
เออ่
รู้อย่างนี้จะคลอดแฝดให้เลย
เออ
ไม่หรอกคือถ้าย้อนเวลาได้หนูก็อยากทีเดียวไงเพราะเนี่ย
เออได้จบ
เขาก็บอกว่าอยากให้มีให้อีกหลังจากนี้คือมีเยอะต่อเลย
แสดงว่าต่อคิวเลยใช่ไหมเนี่ย
เออ
แล้วเราว่ายังไงเขา request มาขนาดนี้
เราก็บอกว่าใจะเย็นๆเนาะเดี๋ยวขอฉันหายใจหายคอหน่อยเพราะว่าหนูไม่ได้แพ้อะไรเยอะจริงแต่มันจะมีอาการอ่อนเพลียมันจะใช้ชีวิต slow life มากขึ้นมากๆกับความเป็นใบเตย
พี่แม่ request กี่คนอะ
หุยเขาอยากได้เยอะมาก
โอ้โห
โอ้หนูก็งงมาก แต่เราก็บอกว่าคือณวันนี้3คนก็เต็มแม็กซ์แล้ว
อ๋อแสดงว่าอนุญาตสามคนเนาะ
ค่ะ
อนุมัติก่อน
อนุมัติก่อนแต่ว่าหรือว่าถ้าเหนื่อยมากก็แค่คนเดียวละค่ะ
อย่างงานตอนนี้เราวางยังไงคะเตยยังรับพวกรีวิวไปก่อนแล้วพวกงานหน้าจอ
ใช่ใช่ค่ะงานหน้าจอเนี่ยอย่างเรื่องละครเนี่ยยาวน่าจะพักยาวใช่ค่ะแต่เพลงเนี่ยด้วยความเราเป็นนักร้องอ่ะมันยังทำอะไรหลายๆอย่างได้ก็น่าจะเป็นเพลง
ยาวเบรกยาว มีเจ้าภาพกล้าจ้างตอนท้องไปร้องเพลงไหมนี่
คือตอนนี้ใบเตยก็บอกกับบริษัทว่าความจริงต้องขอบคุณบริษัทมากๆที่ยังแบบยึดมั่นที่ปล่อยซิงเกิลให้เราตอนนี้เพราะตอนแรกกับใบเตยสั่งหยุดไปแล้วแต่พอดีมันมีเพลงมาแล้วเรารู้สึกว่าโอเคกำลังเราไหว
อืม
โอเคมันก็ทำให้ค่ายก็บอกว่าโอเคออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็ตอนนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วเราอาจจะได้แบบคอนเทนต์อย่างอื่นคือใบเตยไม่ได้หวังงานจ้างคอนเสิร์ตอะไรเลยเพราะว่าสรีระเราตอนนี้มันไม่สามารถไปโชว์ใครได้หนูอายคนเนาะตอนนี้ <laughs> มันก็เลยแบบว่าค่ะก็เราออกมาเพื่อใจรักแหละเอาจริงแล้วก็อยากให้แฟนเพลงได้ฟังด้วยเพราะมีคนถามมาเยอะมากว่าคุณแม่จะมีเพลงออกอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างพวกแดนเซอร์เองหรือว่าทีมงานในวงดนตรีตอนนี้คือเราช่วยเหลือเขายังไงหรือว่า
ช่วยเหลือเขายังไงก็คือตอนนี้ทุกคนก็
พัก
มีบางคนก็ไปเต้นกับศิลปินคนอื่นค่ะแล้วก็มีบางคนก็ไปรับงานในร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็โอเคก็คือทุกคนแฮปปี้ ก็น่าจะแบบว่ารอเราหลังจากแบบคลอดเสร็จให้นมลูกเสร็จอะไรอย่างเงี้ย